จับลุงเร่ร่อนพยายามตุ๋ยสามเณรค่ะ วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธร300ยอด ได้รับแจ้งจากนายอุดมพมรผล ว่าควบคุมผู้ก่อเหตุอนาจารสามเณรไว้ได้ที่วัดหุบตาโคตรหมู่ที่ 7 ตำบล300ยอด อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบนายทรงชัยชื่นชอบบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์อายุ 62 ปี ถูกควบคุมตัวไว้ สอบถามนายอุดมพมรผลผู้ควบคุมตัว ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เมื่อเช้านี้ขณะตนกำลังกวาดลานวัดตนได้ยินเสียงเด็กร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ตนจึงรีบวิ่งไปดูพบนายทรงชัยชื่นชอบ ทราบชื่อสกุลภายหลังกำลังใช้กำลังฉุดกระชากและล้วงจับอวัยวะเพศของสามเณรอยู่ ตนจึงเข้าไปให้ความช่วยเหลือและควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามนายทรงชัยผู้ก่อเหตุ ให้การรับว่าเมื่อเช้านี้ตนเก็บขยะอยู่ที่บริเวณวัด พบสามเณรเดินผ่านมาทำให้มีอารมณ์ทางเพศ จึงใช้กำลังจับอวัยวะเพศกระชากแขนสามเณรหวังพาเข้าไปที่ลับตาคน เพื่อล่วงละเมิดทางเพศ แต่เณรส่งเสียงร้องเรียกให้คนมาช่วย จนถูกควบคุมตัวไว้ได้ดังกล่าว สอบถามสามเณรผู้เสียหาย2ราย ทราบชื่อคือ 1. สามเณรวรฤทธิ์สงวนนามสกุลอายุ 13 ปี ชาวตำบลสาลาลัย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2. สามเณรบีนามสมมุติอายุ 13 ปี ชาวตำบลสาลาลัย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาแก่นายทรงชัยให้ทราบว่ามีความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ซึ่งพฤติการในการกระทำความผิดของนายทรงชัย มีเหตุที่จะออกหมายจับได้ตามป.วิอาญามาตรา 66 วงเล็บ 2 เนื่องจากพฤติการในการกระทำความผิดของนายทรงชัย มีหลักฐานตามสมควรว่านายทรงชัยน่าจะได้กระทำความผิดอาญา และมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี หรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ข่มขู่ผู้เสียหายหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่น อีกทั้งผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอให้ศาลออกหมายจับนายทรงชัยได้ ตามป.วิอาญามาตรา 78 วงเล็บ 3 และแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ถูกจับทราบ ผู้ถูกจับทราบข้อกล่าวหาและสิทธิ์ดังกล่าวดีแล้ว จึงได้ควบคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร300ยอด เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับเรื่องราวนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ในระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์ผู้เสียหายอยู่นั้น ก็มีผู้อำนวยการสาวของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าสามเณรที่เป็นผู้เสียหายนั้นเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนของตน ห้ามให้ทำข่าว ถ้าทำข่าวออกไปจะฟ้องให้หมด จากนั้นก็ต่อว่าแม่ของสามเณรว่าห้ามให้สัมภาษณ์ แต่แม่ของสามเณรก็ไม่เชื่อฟัง โดยต้องการให้เป็นข่าว สร้างความไม่พอใจแก่ผู้อำนวยการสาวคนดังกล่าว มีการพูดขู่ซ้ำอีกว่ารออยู่นะ หากออกข่าวจะฟ้องให้หมด แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวบานปลายแต่อย่างใด